อาหารแช่แข็งสำเร็จรูปของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นหมูกรอบชาชูนะครับ ตรงนี้ ครับผมมีทั้งหมด 3 ไซส์ด้วยกันครับไซส์ S ครับ300 กรัม 350 บาทครับไซส์ M ครับ500 กรัม 550 บาท หรือครึ่งโลนั่นเอง ไซส์ L นะครับ1กิโลกรัม 1,050 บาท ตรงนี้ก็รับเป็น point 70% แล้วก็เงินสด 30% บางท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าสั่งตัวหมูกรอบชาชูนี้ไปมันจะมีอะไรของแถมอะไรเพิ่มไหมของเราก็คือจะมีตัวชุดน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ครับสำหรับหมูกรอบชาชูของเราครับผมท่านใดสนใจก็สั่งไปรับประทานได้นะครับ เป็นแบบ แช่แข็งสำเร็จรูปมาเลยก็คือแค่แกะออกมาแล้วก็เอาไปเวฟหรือว่าเอาไปทอดก็สามารถทานได้แล้ว
พิกัดร้านอยู่ไหนคะ
พิกัดร้านนะครับ อยู่ซอยรามอินทรา34ครับตรงนี้